มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สนามบินแตกแฟนคลับแห่รับ กามิน แม่แน็ก ชาลีรอรับสะใภ้ บินมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะสำหรับสาวกามินคู่จิ้นของหนุ่มแน็ก ชาลี งานนี้แฟนคลับแห่ต้อนรับแน่นสนามบิน ด้านแน็ก ชาลีติดงานอยู่ไม่สามารถยกเลิกคิวได้ทันนะคะ ก็เลยฝากให้คุณแม่ไปรับว่าที่ลูกสะใภ้แทนตัวเอง ล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในบรรดาแฟนคลับของสาวกามิน ติ๊กต็อกเกอร์สาวสวย ชาวเกาหลี ออกมาโพสต์แล้วก็แชร์คลิปวิดีโอ ที่มีบรรดาแฟนคลับไปรอต้อนรับสาวกามินถึงสนามบิน โดยมาเยอะมากๆ ซึ่งทันทีที่เครื่องได้ทำการ landing ถึงสนามบิน สาวกามินก็ถึงกับตื่นเต้นกับพลังความรักของเหล่าบรรดาแฟนๆชาวไทย ที่ต่างพากันมารอรับเธออย่างเนืองแน่นมากกว่า สามร้อย คน ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ต่างพากันกรี๊ดกราดลั่นสนามบินแทบแตกทันทีค่ะ นอกจากนี้แน็ก ชาลีก็ยังได้ให้คุณแม่มารอต้อนรับสาวกามินด้วยตัวเองอีกด้วยนะคะ สนามบินแตกแฟนคลับแห่รับกามิน แม่แน็ก ชาลีรอรับสะใภ้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ